Many Christians are saved by grace,
คริสเตียนทุกคนเลยได้รับความรอดโดยพระคุณ
but they live by the law.
แต่เขาดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ
And that is a serious misunderstanding of the Christian life.
และนั่นก็เกิดขึ้นเพราะว่าความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียน
If we want to live an effective Christian life, this is not an option for us.
ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตคริสเตียนของเราเกิดผล เราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณอย่างเดียวเท่านั้น มันไม่ใช่ทางเลือกของเรา
We have to learn the life of grace.
เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนที่จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we are thankful. Let's be thankful for this brand new day.
เราก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าและอยากจะเชิญชวนให้เรานั้นขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสำหรับวันใหม่
And this opportunity to study God's Word together.
แล้วโอกาสที่เราจะได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกัน
This week, we are talking about life under grace.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องชีวิตภายใต้พระคุณ
This is the true Christian life.
และนี่ก็ถือว่าเป็นชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง
When we learn to live our life under God's grace,
เมื่อเราเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองที่จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าทุกๆวัน
that's when we truly experience the redemptive work of Jesus Christ in our lives.
ก็จะทำให้เราได้รับประสบการณ์กับการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
Now, yesterday we read from the book of Romans
เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านจากในหนังสือโรม
that all the promises of God are experienced not through the law, but through grace.
ว่าเราสามารถจะได้รับประสบการณ์กับทุกคำสัญญาของพระเจ้าได้เนี่ยไม่ใช่โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่โดยพระคุณของ พระเจ้า
And we also saw from the scriptures
แล้วเราก็ได้เห็นจากในข้อพระคัมภีร์กันไป
that if we can receive the promise by the law,
ว่าถ้าเราสามารถจะรับคำสัญญานั้นได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติของเรา
then faith in Jesus Christ is unnecessary.
เรื่องความเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็คงไม่ใช่สิ่งจำเป็น
If we could do it by the law,
เพราะถ้าเราสามารถจะประพฤติตามธรรมบัญญัติได้ด้วยตัวเราเอง
Jesus did not have to come and pay the price for us.
พระเยซูคริสต์ไม่จำเป็นจะต้องเสด็จมาเพื่อจะมาจ่ายราคาหรือว่าไถ่เราจากทุกความบาป
So if you truly understand the Christian life from the new covenant perspective,
ดังนั้นถ้าคุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนจากมุมมองของพันธสัญญาใหม่
the Christian life is not 50% under law and 50% under grace.
คุณก็จะรู้ว่าชีวิตคริสเตียนไม่ใช่ว่าดำเนินชีวิตครึ่งหนึ่ง 50% ภายใต้ธรรมบัญญัติอีกครึ่งหนึ่งดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณ
It is totally living under the grace of God.
แต่เป็นการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ของพระคุณพระเจ้าเนี่ยล้วนๆเลย
I tell you, when you understand this and live under grace,
เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณทุกวัน
you'll experience a true Christian life.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง
And most Christians cannot define life under grace, and that's very sad.
แต่ว่าคริสเตียนส่วนมากเนี่ยเขา ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ว่าชีวิตภายใต้พระคุณจริงๆเนี่ยเป็นยังไง
One translation actually says this.
มีฉบับการแปลเล่มหนึ่งได้บอกไว้ว่า
If people could get God's promise by following the law,
ถ้าผู้คนเนี่ยจะได้รับคำสัญญาของพระเจ้าเป็นมรดกก็ต่อเมื่อเขาประพฤติตามธรรมบัญญัติให้ได้ก่อน
then faith is meaningless.
เรื่องของความเชื่อก็คงจะไร้ความหมาย
Faith in Jesus Christ is meaningless.
เรื่องของความเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็คงเป็นเรื่องที่ไร้ความหมายไปเลย
We can depend on ourselves and earn from God by ourselves.
เพราะว่าเราก็จำเป็นจะต้องพึ่งตัวเองแล้วก็พึ่งการประพฤติของเราเพื่อจะได้รับการอวยพรจาก พระเจ้า
So then why would we need a savior? Why would we need redemption?
ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการไถ่ไม่จำเป็นต้องมีพระผู้ช่วยให้รอดใดๆเลย
See, under law, faith is not required.
ภายใต้ธรรมบัญญัติเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
Only perfect obedience.
จะต้องอาศัยการประพฤติอย่าง 100%
Perfect obedience.
เป็นการเชื่อฟังอย่าง 100%
But under grace, faith is required.
แต่ภายใต้พระคุณเนี่ยจะต้องมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้อง
Because faith is depending on someone else.
เพราะความเชื่อตรงนี้คือการที่เราพึ่งพาใครบางคน
Trusting in the works of someone else.
เรากำลังไว้วางใจการงานหรือการประพฤติของใครบางคนแทนตัว เรา
And that's Jesus Christ, the perfect Savior who paid the price at the cross.
และผู้นั้นก็คือพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระผู้ช่วยให้รอดที่สมบูรณ์แบบมากๆและพระองค์ก็ได้จ่ายราคาในการไถ่เราแล้วที่กางเขน นั้น
So when we live under the grace of God,
เมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า
we are truly depending on Jesus and his redemptive work.
เราก็กำลังพึ่งพาพระเยซูคริสต์และการไถ่ของพระองค์
So what I'm trying to say here is God is calling all of us to live under grace.
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะสื่อสารตรงนี้ก็คือพระเจ้าเนี่ยตั้งใจอยากให้เราทุกคนดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์
I'm telling you, brothers and sisters, if you don't know life under grace, you are missing out the true life God wants you to live.
เพราะถ้าคุณเองไม่เข้าใจชีวิตภายใต้พระคุณตรงนี้เนี่ยคุณกำลังพลาดชีวิตดีๆที่พระเจ้าได้มอบให้กับคุณ
There are many Christians who go to church,
มีคริสเตียนมากมายเลยที่ไปโบสถ์
but they don't understand how to live under grace.
แต่เขาไม่ได้เข้าใจว่าการดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณมันเป็นยังไง
They participate in all the Christian activities,
เขาก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทำกิจกรรมต่างๆของ คริสเตียน
but they don't know life under grace.
แต่เขาไม่เข้าใจชีวิตภายใต้พระคุณ
This is a reason why so many Christians get burnt out and discouraged.
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมคริสเตียนมากมายรู้สึกว่าท้อใจรู้สึกหมดแรง
They don't see fruits in their faith life.
เขาไม่ได้เห็นผลดีๆเกิดขึ้นใน ชีวิตแห่งความเชื่อของเขา
Because we're not living the way God wants us to live,
ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตอย่างที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้
which is life under the total grace of God.
ก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้น
Now, the thing is this: most Christians believe that they are saved by grace.
แต่ว่าคริสเตียนส่วนมากคือคริสเตียนทุกคนแหละเชื่ออยู่แล้วว่าเขาได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้า
But here's what the Christian life is.
แต่นี่ก็คือความหมายของชีวิตคริสเตียนจริงๆ
We are saved by grace, yes,
แน่นอนว่าเราได้รับความรอดโดย พระคุณ
but we also live by God's grace.
แต่เราก็ดำเนินชีวิตต่อไปโดยพระคุณของพระเจ้าด้วย
And that's where many of us are missing out.
อันนี้แหละอาจจะเป็นจุดที่เราหลายๆคนพลาดไป
Many Christians are saved by grace,
คริสเตียนทุกคนเลยได้รับความรอดโดยพระคุณ
but they live by the law.
แต่เขาดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ
And that is a serious misunderstanding of the Christian life.
และนั่นก็เกิดขึ้นเพราะว่าความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียน
If we want to live an effective Christian life, this is not an option for us.
ถ้าเราอยากจะเห็นชีวิตคริสเตียนของเราเกิดผลเราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณอย่างเดียวเท่านั้นมันไม่ใช่ทางเลือกของเรา
We have to learn the life of grace.
เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนที่จะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า
In the book of Galatians,
ในหนังสือกาลาเทีย
Paul strongly tells the Galatian Christians
เปาโลเองเนี่ยก็บอกกับคริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักรกาลาเทีย
to not depart from the grace of God, but to live under God's grace every single day.
ว่าอย่าหันหลังให้กับพระคุณของพระเจ้าแต่ให้ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์ทุกๆวัน
We also find that the book of Galatians, or a letter to the Galatian church, one of the angriest letter Paul wrote to the church.
และเราก็ยังได้เห็นอีกว่าหนังสือกาลาเทียหรือว่าจดหมายที่เขียนไปถึงคริสตจักรในกาลาเทียนั้นเนี่ยก็เป็นจดหมายฉบับหนึ่งที่เปาโลเขียนด้วยความโมโหมาก
And why was he angry?
และทำไมเขาต้องโมโหขนาด นี้
Because some religious teachers crept into the church
เพราะมีครูสอนศาสนาบางท่านที่เข้ามาในคริสตจักร
and they began to spread this poisonous doctrine
แล้วก็เริ่มที่จะสอนหลักคำสอนเทียมเท็จตรง นี้
that faith in Jesus Christ is not enough.
ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่บอกว่าการเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นเนี่ยไม่พอหรอก
Trusting in the works of Jesus on the cross is not enough.
การเชื่อในการงานของพระเยซูคริสต์การไถ่ของพระองค์บนกางเขนอย่างเดียวก็ไม่พอหรอกนะ
We must also live under the law.
เราจำเป็นยังต้องอาศัยการประพฤติตามธรรมบัญญัติด้วย
And because of this, many Christians in the city of Galatia, they were confused.
ก็เลยทำให้คริสเตียนหลายๆคนที่อยู่ในเมืองกาลาเทียตรงนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าสับสน
Some were already departing from the grace of God.
บางคนก็เลยเลิกเชื่อในพระคุณของพระเจ้าไปเลย
And so Paul wrote this letter with the wisdom of the Holy Spirit.
เปาโลก็เลยเขียนจดหมายตรงนี้ไปถึงพวกเขาด้วยสติปัญญาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มอบให้กับเขา
If you study the very first chapter,
ถ้าคุณได้อ่านหรือว่าศึกษาในกาลาเทียบทที่1
Paul uses very strong language.
คุณก็จะเห็นเลยว่า เปาโลเนี่ยเขาได้ใช้คำพูดที่ค่อนข้างจะรุนแรง
He says things like, those who teach false teaching
เขาก็บอกว่าใครก็ตามที่สอนในคำสอนเทียมเท็จ นั้น
and lead people away from the grace of God,
แล้วทำให้ผู้คนต้องดำเนินชีวิตออกห่างจากพระคุณของพระเจ้า
let them be cursed.
ขอให้เขานั้นถูกสาปแช่ง
That's a very strong word.
อันนี้เป็นคำพูดที่รุนแรงมากๆเลย
But why is Paul so serious about this?
แต่ทำไมเปาโลเขาถึงต้องจริงจังกับเรื่องนี้
Because if people don't live under the grace of God,
เพราะถ้าผู้คนเนี่ยไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของ พระเจ้า
they will miss out on the power of redemption.
เขาก็จะพลาดพลังของการไถ่ไป
So when we understand the seriousness of living life under grace,
เมื่อเราเข้าใจถึงการดำเนินชีวิตภายใต้พระคุณของพระเจ้าว่ามันเป็นเรื่องที่จริงจังสำหรับเรา มากๆ
we will understand why Paul had to use such strong language.
เราก็จะเข้าใจว่าทำไมเปาโลเขาต้องใช้ภาษาพูดที่มันดูจริงจังแล้วก็หนักแน่นขนาด นี้
He also told the Galatian believers,
เขาก็ยังบอกกับผู้เชื่อในคริสตจักรกาลาเทียด้วย
who has bewitched you? Who fooled you?
ว่าใครที่หลอกลวงท่านใครที่สะกดดวงจิตของท่าน
I clearly showed you the finished work of Jesus Christ.
ทั้งๆที่ข้าพเจ้าเองก็ได้เปิดเผยหรือวาดภาพการถูกตรึงของพระเยซูคริสต์บนกางเขนให้กับท่านอย่างชัดเจน แล้ว
I taught you that our trust must be in the works of Jesus Christ alone.
ข้าพเจ้าก็ได้สอนพวกท่านแล้วนะว่าเราจำเป็นต้องเชื่อและวางใจในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เท่านั้น
That we are saved and made righteous not by the law, but by the works of Christ.
เราเองได้รับความรอดได้เป็นคนชอบธรรมไม่ใช่ด้วยการประพฤติตามธรรมบัญญัติของเราแต่โดยความเชื่อในพระเยซูและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์ต่างหาก
If you want to understand life under grace,
ถ้าคุณเองอยากจะเข้าใจชีวิตภายใต้พระคุณ
take time to study the book of Galatians.
ก็อยากจะให้คุณได้ใช้เวลาในการอ่านแล้วก็ศึกษาจากหนังสือกาลา เทีย
It talks about the seriousness of departing from the grace of God.
พูดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงจากการที่เรานั้นละทิ้งพระคุณของพระเจ้า
Because Paul understood that Christian life is life under grace and nothing else.
เพราะเปาโลเขาเข้าใจว่าชีวิตคริสเตียนก็คือชีวิตที่อยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้าไม่ใช่อาศัยการประพฤติของตัวเอง
Let's read Galatians chapter 5,
ให้เรามาอ่านในกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ
verses 1 to 4.
1 ถึงข้อ 4
Stand fast, therefore, in the liberty by which Christ has made us free, and do not be entangled again with the yoke of bondage.
พระคริสต์ทรงปลดปล่อยเราเป็นไทเพื่อเสรีภาพ ฉะนั้นจงยืนหยัดอย่ายอมตกอยู่ใต้แอกแห่งความเป็นทาสอีก
First of all, what did Christ make us free from?
ก่อนอื่นเลยพระคริสต์เนี่ยปลดปล่อยเราให้เป็นไทจากเรื่องอะไรบ้าง
In the context, he made us free from the system of the law.
จากในบริบทตรงนี้เราจะเห็นว่าพระคริสต์ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากระบบของธรรมบัญญัติ
That we're not saved by the law, but saved by Christ.
เพราะว่าเราเองไม่ได้รับความรอดจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติแต่เราได้รับความรอดจากการประพฤติของพระคริสต์
Through his finished work at the cross and his perfect sacrifice at the cross,
ผ่านทางการไถ่และการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนกางเขน
he has set us free from the law.
จึงทำให้ พระองค์สามารถไถ่เราให้หลุดพ้นจากระบบของธรรมบัญญัติ ได้
And Paul is telling the Galatian Christians,
และตอนนี้เปาโลกำลังบอกกับคริสเตียนที่เมืองกาลาเทีย
stand fast in this freedom.
ว่าให้ยืนหยัดมั่นคงอยู่ในเสรีภาพนี้
Don't go back to the system of the law.
อย่าไปอยู่ภายใต้ระบบของธรรมบัญญัติอีก
Stand fast in the freedom of grace.
ให้ยืนหยัดอยู่บนเสรีภาพที่ได้มาโดยพระคุณของพระเจ้า
If you read in the context, this is what he's saying to the Christians.
ถ้าคุณอ่านจากในบริบทตรงนี้คุณจะเห็นว่านี่คือความหมายที่เขากำลังพูดกับคริสเตียนในเมืองกาลา เทีย
And notice the last part, do not be entangled again with the yoke of bondage.
แล้วในประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าอย่ายอมตกอยู่ใต้แอกแห่งความเป็นทาสอีก
What is a yoke of bondage?
และอะไรคือแอกของการเป็น ทาส
It is a system of the law.
ก็คือระบบของธรรมบัญญัติ
The law keeps us in bondage.
ธรรมบัญญัติเนี่ยทำให้เรานั้นตกเป็นทาส
Bondage to the original sin.
ตกเป็นทาสกับความบาปดั้งเดิม
Bondage to our own, goodness, which is not good enough.
ตกเป็นทาสอยู่ภายใต้ระบบของการทำความดีของเราเองซึ่งทำเท่าไหร่มันก็ไม่ดีพอ
Bondage to man's effort to save themselves.
ตกเป็นทาสในเรื่องของการใช้กำลังหรือว่าความประพฤติของมนุษย์ในการที่จะทำให้เราได้รับความรอด
Paul is saying, don't be entangled again with that yoke of bondage of the law.
เปาโลจึงบอกว่าอย่าย้อนกลับไปอยู่ภายใต้ระบบแบบนั้นอีกหรือว่าตกเป็นทาสของระบบในการเป็นทาสแบบนั้นอีกเลย
Christ has set you free, and now you are to live under God's grace.
เพราะพระคริสต์ได้ปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระจากระบบตรงนั้นแล้ว และตอนนี้ท่านก็ควรจะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณของพระเจ้า
Notice verse 2.
ให้เราดูในข้อที่2
Indeed, I, Paul, say to you that if you become circumcised, Christ will profit you nothing.
จงจดจำคำพูดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเปาโลขอบอกท่านว่า หากท่านยอมตัวเข้าสุนัตพระคริสต์จะไร้ค่าสำหรับท่านอย่างสิ้นเชิง
So by reading this, we know what was going on in the Galatian church.
ดังนั้นในการที่เราได้อ่านจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เราได้รู้ว่ามันได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในคริสตจักรเมืองกาลาเทีย
These religious teachers crept into the church
เพราะครูที่สอนศาสนาตรงนี้ได้เข้ามาในคริสตจักร
and they were teaching that you need to be circumcised too, according to the law of Moses.
และเขาก็มาสอนว่าพวกท่านเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าสุนัตด้วยนะซึ่งเป็นไปตามสิ่งที่ธรรมบัญญัติของโมเสสได้บอกไว้
Just trusting in Christ cannot save you.
เพราะว่าการที่เชื่อในพระคริสต์อย่างเดียวนั้นก็ไม่สามารถจะช่วยท่านให้รอดได้
Now notice what Paul says. If you become circumcised,
แต่ให้เรามาดูสิ่งที่เปาโลบอกว่าถ้าท่านยอมตัวเข้าสุนัต
meaning if you go back to the law,
หมายความว่าถ้าท่านเนี่ยย้อนกลับไปอยู่ภายใต้ระบบของธรรมบัญญัติอีก
says Christ will profit you nothing.
พระคริสต์จะไร้ค่าสำหรับท่านอย่างสิ้น เชิง
Now this is a huge statement right here.
ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคที่สำคัญมากๆถ้าเรามีชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ
If we live under the law, Christ cannot profit
พระคริสต์ไม่สามารถจะเป็นประโยชน์อะไรกับเราได้เลย
Or what Christ has accomplished for us at the cross
หรือว่าสิ่งที่พระคริสต์ทำให้กับเราเสร็จแล้วบนกางเขนนั้น
cannot profit us.
ก็ไม่สามารถจะเป็นประโยชน์อะไรกับเราได้ เลย
When we live under grace,
แต่เมื่อเรามีชีวิตอยู่ใต้พระคุณ
we profit from the finished work of Jesus.
เราจะได้รับผลประโยชน์จากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
Well, we'll continue this tomorrow.
ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาในเรื่องนี้กับเราต่อนะครับ
Have a blessed day today.
วันนี้ขอให้เป็นวันแห่งพระพรของทุกๆคนเลย
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรครับ
The Word of God teaches us about the power of partnership.
ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเราเกี่ยวกับพลังของการเป็นหุ้นส่วน
The Bible says we are God's fellow workers.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกันกับพระเจ้า
God is doing a great work in our world.
พระเจ้ากำลังทำการงานอย่างยิ่งใหญ่ในโลกของเรา
And He wants us to partner with Him in this work.
และพระเจ้าเองก็ต้องการให้เราเป็นหุ้นส่วนกับพระองค์ในการทำงานของพระองค์
God also wants us to partner together in the work of the gospel.
และพระเจ้าก็อยากจะให้เราทำงานร่วมกันในการประกาศข่าวประเสริฐ
One person cannot change this world.
คนคนเดียวไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้
But when we come together and use our gifts together,
แต่เมื่อเรามารวมตัวกันใช้ของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราร่วมกัน
we will surely see the work of the gospel go forward in our nation and in the world.
เราจะสามารถเห็นการประกาศข่าวประเสริฐของเรานั้นมีประสิทธิภาพเกิดผลในประเทศของเราแล้วก็รวมไปถึงนอกประเทศด้วย
This is the reason we are inviting our Emmaus Bible Course graduates and current students
นี่คือเหตุผลที่เราเชิญชวนให้ศิษย์เก่า Emmaus แล้วก็รวมไปถึงนักศึกษาทุกท่านที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้
to join us for our alumni gathering on the 5th of April in Bangkok.
มาเจอกับเราในงานพบปะศิษย์เก่าที่เราจะจัดขึ้นในวันที่ 5 เมษายนที่ กรุงเทพ
We'll spend time in worship and in the Word of God,
ในวันนั้นเราจะใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าใช้เวลาในถ้อยคำของพระองค์
and also developing powerful, effective partnerships.
และเราเองจะได้พัฒนาการเป็นหุ้นส่วนกันให้มีพลังให้มีประสิทธิภาพขึ้น
So register and join us.
ยังไงอย่าลืมที่จะลงทะเบียนแล้วก็มาร่วมงานในวันนั้นนะครับ
We look forward to seeing you there.
เราเองก็คาดหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกๆคนในวันนั้น
God bless you abundantly.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายเหลือล้นครับ
Come and join us at the Emmaus Alumni Gathering on the 5th of April at the Palazzo Hotel, Bangkok. Scan the QR code below and register today.
มาพบกันที่งานพบปะศิษย์เก่าเอมมาอูส ในวันที่ 5 เมษายน 2568 ที่โรงแรมเดอะพาลาโซกรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้